ต้องร้องเพลงแบบว่าโรแมนติกโรแมนติก นะครับ ต้องร้องเพลงอันนี้ให้หน่อยร้องเพลงอะไรนะแบบว่ารักกัน เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน นี้เผด็จการ อยู่มา8 ปีแล้ว เธอได้งานเด่นเป็นผู้ว่ากทม ส่วนฉันได้งานเป็นกระทรวงกลาโหม นะ ไม่แน่ใจว่ากลาโหมหรือมหาดไทยนะ นั่นแหละ ความแค้นที่สั่งสมกันมา8 ปี ผมเคยถูกไป คุมหัวถุงดำแล้วไปจับขัง ผมแค้นมา8 ปีผมอดทนรอวันนี้ นะการแก้แค้นอ่ะมันต้องรอเวลาตอนที่มันเย็นๆนะครับ ตอนนี้ความแค้นเนี่ยคงจะหายเป็นปลิดทิ้งแล้วแหละ <laughs> ไอ้พวกสามกีบนะบอกว่า แค้นมากก้มหัวให้เผด็จการได้ยังไงวะกูแค้นมากเลย <laughs> ถ้าเป็นผู้ว่าวิโรจน์นะรับรองผู้ว่าวิโรจน์จะไม่ก้มหัวให้เผด็จการอย่างนี้แน่นอน <laughs> นะครับตอนนี้สามกีบทำตัวไม่ถูกนะ ไม่รู้ว่าจะอวยชัชชาติ หรือว่าจะด่าชัชชาติหรือจะอะไรงี้เอ๊ะสับสนทำตัวไม่ถูกอ๋อ จะเอาไงดีวะ <laughs> นะครับ เนี่ยเขาก็ประชุมสภากทม นะแล้วเขาก็เดินจับมือกันกานุ่งกานิ่งเดินคุยกัน ท่านครับท่านเป็นยังไงบ้างครับ เรามันต้องมาช่วยกันทำงานนะครับท่านครับได้เลยครับเนี่ย นะ ไอความโกรธความแค้นนี่หายเป็นปลิดทิ้งเลย ไม่ขึงขัน ไม่เข้มแข็งเหมือนที่ตอนพูดอยู่หน้าไอ้ลุงเลย นะครับ ไอตอนพูดอยู่ตรงหน้าไอ้ลุงไอ้ นะโอ้โหสามกีบนี่กรีดการเลยบอกโอ้โหท่านพูดดีท่านพูดเก่ง เป็นไงล่ะ ความแค้นไหมล่ะ <laughs> จะไปแก้แค้นเขายังไงว่าถามจริงๆจะไปแก้แค้นเขายังไง นะเอาในชีวิตจริงอ่ะในชีวิตจริง จะให้ผู้ว่าไปทำยังไง นะ4 ปีเนี่ยก็ต้องประชุมกันอีกหลายรอบเลยเดี๋ยวเขาต้องกระนุ้งกระนิ้งกันอีกหลายรอบเลย นะครับแล้วหมด4 ปีอ่ะคิดว่าเขาจะแก้แค้นเหรอ เขามีแต่จะรักกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะ มีแต่พวกสามกีบนะครับที่แค้นไปวันๆแค้นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ นะแล้วก็ทำไมไม่เลือกวิโรจน์ตั้งแต่ที่แรก ไปโดนกระแสชัชชาติเขาหลอกเอาคะแนนไง ถ้าเลือกวิโรจน์ป่านนี้นะวิโรจน์ก็ไม่ก้มหัวให้เผด็จการแล้ว วิโรจน์เขาจะยืนเฉย ไม่เอาไม่ต้อนรับหรอกอย่างเงี้ย นะวิโรจน์เขาจะยกเลิกยกเลิก นะเขาจะ อะไรนะ ก้าวแข็งกับเผด็จการอ่อนน้อมกับประชาชนอะไรของเขาอะนะรับรองโดนปลดแน่ <laughs> โดนปลดจากผู้ว่าแน่ นะครับ ที่หลังก็เลือกไอ้ชัดไอ้วิโรจน์นะที่หลังอ่ะอย่าไปเลือกชัชชาติอีกที่หลังอ่ะ นะ แลนสไลด์ขนาดนี้เดี๋ยวสมัยหน้าสมมุติถ้าว่าชัชชาติมาลงสมัครอีกรอบ แล้วก็วิโรจน์มาลงสมัครอีกรอบเนี่ยก็เทคะแนนให้วิโรจน์นะ นะอยากรู้เหมือนกันมันจะก้มหัวให้เผด็จการหรือเปล่า เห็นแล้วแบบโอ้โหยังกับภาพคู่รักคู่จิ้นเดินกันแบบโอ้ย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ